หลายคนอยากรู้อะไรติดฟันลิซ่า BLACKPINK ความจริงมันคือ เป็นที่ฮือฮากันอย่างไม่น้อย หลังจากที่ลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่า ลลิษามโนบาล สมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปดัง อย่าง BLACKPINK ได้ปรากฏตัวในงาน 7025 ปีของแบรนด์ บูคารีทั้งสวยทั้งน่ารัก สะกดสายตาทุกคน แต่ทว่านอกจากความสวยสง่าตาตึงใจแล้ว สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนแอบสะดุดตา เมื่อได้เห็นรอยยิ้มของลิซ่า ก็ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างติดอยู่ที่ฟันของเธอ มีลักษณะเป็นเสี้ยวเล็กๆ มีความแววไม่เบา โดยโลกออนไลน์ได้มีการเปิดเผยว่า สิ่งที่ติดอยู่ที่ฟันของลิซ่า นั่นคือเขี้ยวฝังเพชร ซึ่งเคยเป็นเทรนด์ฮิตในอดีตสำหรับการทำเขี้ยวฝังเพชร เป็นกระบวนการของการทำฟันเขี้ยว หรือการเสริมความงามในรูปแบบฟันแบบหนึ่ง โดยทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะติดเนื้อเพชร วัสดุคล้ายเพชร ลงไปบนเนื้อผิวเคลือบฟันที่ต้องการด้วยกาวชนิดพิเศษ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับรอยยิ้มนั่นเอง